สวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะก็พบกับผมแอปพายเช่นเดิมเลยนะครับ ก็วันนี้นะผม ผมก็จะมาสอนในการเปิดหน้า YouTube แล้วเข้าแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นเข้า YouTube Instagram หรือ ไลน์ ก็สามารถดู YouTube กันได้นะครับ ทุกวันนี้มันล้ำสมัยมากนะครับ ก็นะครับใครที่สนใจนะครับแอปใหม่ๆแอปดีๆนะเดี๋ยวก็ติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะแอปดีๆนะครับในปี สองพันยี่สิบ ให้ทุกคนนะฮะสำหรับคนที่สนใจนะ ก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผม ก็ช่องผมเป็นช่องเปิดใหม่นะครับผมก็ ขอขอบคุณคนที่กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตั้งเนิ่นนานนะครับ ก็ครับขั้นตอนแรกนะครับในการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับผมก็ให้ทุกคนนะเข้าไปที่ Play Store ก่อนเลยนะครับผม อ่าเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาที่ Play Store เรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้ทุกคนนะไปดาวน์โหลดนะครับ โฟร์ทูบ นะครับผมจะเป็นอ่าแอปพลิเคชันนะที่ชื่อ โฟร์ทูบ นะฮะก็พิมพ์ตามผมได้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม อ่าพิมพ์มาเลยนะครับผม L O นะครับ A T นะครับผม T U B E นะครับ โฟร์ทูบ นะครับผมก็กดค้นหาไปเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ได้ทุกคนสังเกตนะครับผมเนี่ยตัวนี้เลยนะครับเนี่ยที่มี ตัวนี้เลยนะครับ จะบอกชัดเจนนะ โฟร์ทูบ นะครับผมเรากดไปเลยอันที่สองนะครับ เนี่ยให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผมอ่าพอเหมือนถึงหน้านี้แล้วก็ทุกคนกดติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นึงนะครับผม เจ็ด เอ็ม บี ไม่เยอะเลยนะฮะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มนะฮะ น้อยกว่า YouTube อีกนะครับผม แอปตัวนี้ก็จะเสมือนคล้ายๆ YouTube เลยนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะ ก็แค่จะสามารถเปิดเปิดเป็นช่องเล็กๆได้นะ สามารถเข้าแอปพลิเคชันตัวอื่นได้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทุกคนเปิดนะครับผมกดไปที่เปิดเลยนะครับปึ๊บเข้ามา แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นนะครับผมเลื่อนขึ้นนะฮะเอามือ จิ้มเลื่อนขึ้นนะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วให้ทุกคนล็อกอินหรือไม่ต้องล็อกอินก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมแต่ผม ก็แค่นี้นะเป็นการเสร็จนะ แต่ผมจะล็อกอินนะไม่ยากล็อกอินก็เหมือนกันเลยฮะ จะเหมือนกันเลยนะก็ใส่อีเมลอะไรก็เหมือนกันนะจะเหมือน YouTube หมดเลยนะครับผม ก็เราก็สามารถนะเข้าไปที่อ่าอย่างเช่นผมจะฟัง ฟังเพลงก็เราก็พิมพ์เพลงไปเลยนะครับผมผมจะพิมพ์ก็พิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขาอีกนะฮะ งั้นผมจะไปดูช่องของผมเองก็ได้นะครับผมแอปพายนะครับ อ่า เรากดมาปุ๊บก็เจอช่องของผมนะสำหรับคนที่จะฟังเพลงก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมจะ มาดูช่องของผมเองก็ได้นะปุ๊บมาดูตรงนี้นะครับ กดโอเคไปเลยนะจะขึ้นหน้าต่างอันนี้นะ อ่า แล้วก็มันจะแสดงหน้าต่างนี้แสดงทับแอปอื่นนะเรากดเปิดไปเลยนะครับ มันจะสามารถให้เราเนี่ยสามารถ เอา สามารถฟังเพลงหรือดูหนังนะ กับแอปอื่นๆได้นะครับ ผมจะเปิดเป็นช่องเล็กๆด้านบนให้เรานะครับ แล้วกดกลับนะครับผมแล้วกด cancel ออกนะครับ เนี่ยน่าจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้เลยนะครับ ผมนี่แบบนี้เลย นะครับ ง่ายมากนะครับผมเราสามารถนะฮะ เราสามารถไปเล่นอ่า Facebook ก็ได้นะครับ หรือเล่นอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับ เนี่ย เล่น Facebook นะฮะ ดูหนังก็ได้นะ ฟังเพลงก็ได้นะครับ ง่ายมากๆนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางผมนะ ก็จะมีคลิปสอนเพิ่มผู้ติดตาม YouTube นะ เพิ่มยอดวิว YouTube นะ ไม่ใช่แค่ YouTube อย่างอื่นก็มีนะ อย่างเช่น Facebook นะฮะ ไอ จี หรือ TikTok นะ ก็มีการสอนการเพิ่มนะฮะ และมีคลิปอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางผมนะ ขอบคุณครับ